สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวของน้องน้ำเหนือนะฮะที่เป็นเด็กผู้ชายอายุ 6 ขวบมีปานขนาดใหญ่อยู่ตรงบริเวณหลังแล้วก็มีอาการคันมากนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าโรคนี้มันคือโรคอะไรกันแน่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ เจอบ่อยแค่ไหน มีผลข้างเคียงยังไงบ้าง รวมทั้งวิธีในการรักษาเนี่ยหมอก็จะทำอะไรบ้างในโรคนี้นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีของน้องน้ำเหนือเนี่ยน้องเขา คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับแล้วก็อยู่กับคุณตามาตั้งแต่อายุประมาณสัก3 เดือนนะฮะ ในคลิปเนี่ยน้องเขามีปานสีดำเลยนะครับขนาดใหญ่มากนะครับลักษณะของผิวหนังเนี่ยก็มีความขรุขระนะครับอยู่ที่บริเวณหลังแล้วก็บริเวณตัวนะครับ จะเห็นว่ามีปานเล็กๆสีดำเหมือนกันกระจัดกระจายตามร่างกายเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ มีบริเวณที่มันมีปานใหญ่ๆเนี่ยมีความร้อนสูงกว่าบริเวณอื่นด้วยนะครับแล้วอันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นได้ยังไงนะครับอย่างตอนแรกที่เท่าที่ฟังนะครับคุณตาก็บอกว่าตอนเกิดเนี่ยน้องเขาก็มีปานเหมือนกันแหละแต่มันยังเล็กอยู่นะครับแล้วอยู่ๆมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียงตอนนั้นก็รู้สึกว่ารักษาไม่ต่อเนื่องอาจจะด้วยเหตุผลทางครอบครัวหรือว่าเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็ไม่ได้รักษาต่อเนื่องก็เลยทำให้ตอนนี้น้องเขา 6-7 ขวบก็ยังมีอาการแบบนั้นอยู่นะครับ โรคนี้เนี่ยเท่าที่ฟังในข่าวนะครับเขาบอกว่าเป็นโรคไฝยักษ์นะครับจริงๆพอเราเห็นแบบนี้ในทางการแพทย์เราพอจะบอกได้เลยนะครับว่ามันน่าจะเป็นโรคโรคหนึ่งนะครับเราเรียกโรคนี้ว่า Giant Congenital Melanocytic Nevus นะครับชื่อยาวมาก Giant แปลว่าใหญ่มาก Congenital แปลว่ามีตั้งแต่กำเนิดนะครับ Melanocytic ก็คือเป็นเซลล์ตัวหนึ่งนะครับชื่อ Melanocyte นะครับมันเป็นเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเมลานินที่ผิวของเรานี่แหละแล้วเม็ดสีพวกนี้มันสีน้ำตาลเข้มถึงสีดำนะครับถ้ามันมีเยอะๆก็ออกเป็นสีดำนะครับ Nevus ก็แปลว่าไฝนะครับ มันเกิดได้ยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะมีความผิดปกติของยีนบางตัวนะครับยีนตัวนี้เนี่ยในทางการแพทย์เราจะเรียกกลุ่มยีนกลุ่มนี้ว่าโปรโตออนโคยีนนะครับเป็นยีนที่มันสามารถทำให้เกิดการแบ่งตัวอย่างผิดปกติได้ถ้าเกิดว่ามันมีการกลายพันธุ์ของยีนเหล่านี้ไปนะครับยีนที่ดังกล่าวเนี่ยจะชื่อว่า c-MET อีกตัวนึงคือ c-KIT นะครับชื่ออาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่ายีน2ตัวนี้เนี่ย มันอาจจะมีส่วนที่ทำให้มีการเจริญผิดปกติของไอเซลล์เม็ดสีชนิดที่เรียกว่าเมลาโนไซต์นะครับ เหตุของมันเนี่ยนะครับ ก็คงจะมีคนสงสัยแล้วมันต่างจากปานธรรมดายังไงนะครับมันต่างจากปานธรรมดายังไงแล้วมันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับต้องบอกว่าปานของคนเราเนี่ยเวลาที่เจอหรือไฝของคนเราเนี่ยนะฮะ หลายๆครั้งนะครับมันจะมาเกิดเอาหลังจากที่เราคลอดออกมาแล้วมาเกิดทีหลังแต่ไอ้ปานชนิดเนี่ยที่น้องเขาเป็นนะครับมันเป็นตั้งแต่ในครรภ์เลยนะครับ เขาถึงมีคำเรียกที่ว่า congenital melanocytic nevus congenital คือเป็นตั้งแต่กำเนิดนะฮะเขาก็เจอว่าไอ้เซลล์ผิดปกติตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีการเจริญตั้งแต่ประมาณสักอายุครรภ์ที่ 5 สัปดาห์ถึง 24 สัปดาห์ มันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ แล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เซลล์เหล่านี้เนี่ยนะฮะ ผมต้องขอย้อนไปนิดหนึ่งผมจะค่อยๆย้อนไปทีละขั้นทีละขั้นละกัน เซลล์ที่เป็นตัวปัญหาตัวนี้คือเซลล์ชื่อว่า melanocyte นะครับ ใน melanocyte ของมันเองเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากเซลล์อื่นๆอีกนะครับ เช่น melanoblast ซึ่งมันเป็นเซลล์ตัวอ่อนที่จะกลายไปเป็น melanocyte ก็เหมือนกับเราพูดถึงเรื่องของ ก่อนจะเป็นผู้ใหญ่เราก็มีวัยเด็กอยู่ใช่ไหมครับ แล้ววัยเด็กก็ต้องเจริญมาจากทารกอย่างนี้ไอ้วัยทารกของกรณีเซลล์นี้เนี่ยมันจะเป็นเซลล์กลุ่มที่เราเรียกว่า neural crest cell นะครับ ตรงนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับ ผมก็ต้องขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าเวลาที่เราเนี่ยเป็น embryo หรือทารกเล็กๆ อยู่ในครรภ์มารดานะครับ มันจะมีการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยก็กลายไปเป็นอวัยวะที่แตกต่างกันนะครับ 3 ชั้นนี้มีอะไรบ้างนะครับ 1. Ectoderm นะครับ ectoderm เนี่ยจะเจริญไปเป็นประเภทผิวหนังนะครับ แล้วก็ระบบประสาทซะส่วนใหญ่นะครับ อันที่2 mesoderm mesoderm คือชั้นกลางนะครับ ชั้นกลางเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นกระดูกกล้ามเนื้อนะแล้วก็อวัยวะภายในบางอย่าง อันสุดท้ายคือ endoderm นี่คือด้านใน ด้านในเช่น มันจะกลายไปเป็นเยื่อบุ ของช่องปาก หลอดอาหาร ปอด นะครับ แล้วก็ทางเดินอาหารทั้งหมด รวมทั้งพวกตับตับอ่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันมีทั้งหมด 3 ชั้น ไอเซลล์เจ้าปัญหาของเราเนี่ย มันจะเริญมาจากชั้นที่เราเรียกว่า ectoderm แบบพิเศษด้วย เราจะเรียกว่า neuroectoderm ซึ่งมันกลายไปเป็นเซลล์ระบบประสาท และไอ้ neuroectoderm ตัวนี้มันจะมีแยกย่อยลงไปอีกนะครับ ในนั้นก็คือจะมีอันนึงเรียกว่า neural crest cell นะครับ ลองถ้าใครเรียนมาทางนี้เนี่ยคงจะทราบดีว่า neural crest cell เนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นเซลล์ซึ่งเจริญไปเป็นสิ่งต่างๆที่แปลกดี เช่น เซลล์สร้างเม็ดเมลานินนะครับ เราจะเห็นได้ตามผิวหนัง ตาม ม่านตาของเรานะครับ เซลล์ส่วนในของตัวต่อมหมวกไตที่เราเรียกว่า adrenal medulla นะครับ เซลล์ปมประสาทแกงเกลียนต่างๆนะครับ รวมทั้งบางทียังอยู่ที่หัวใจของเราด้วยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นผนังกั้นระหว่าง เส้นเลือดแดงกับเส้นเลือดดำใหญ่ของตัวหัวใจเลยนะครับ นี่แหละ มันก็มีหลายบริเวณ ไทรอยด์เราก็มีนะครับ เช่นไทรอยด์จะมีตัวหนึ่งเราเรียกว่าเป็น C cell นะครับ C cell ตัวนี้มันก็จะมา มันเจริญมาจากตัว neural crest cell เช่นกันนะครับ ทีนี้ปัญหาเนี่ยพอเรารู้แล้วเฮ้ยมันมาจาก neural crest cell มันมายังไงแล้วเนี่ย ต้องอย่างนี้ครับต้องเข้าใจว่าตอนแรกที่เราปฏิสนธิมาเนี่ยเรายังตัวเล็กนิดเดียวอยู่ถูกไหมครับแล้วเราก็ขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆตามอายุครรภ์ ถ้ามันมีความผิดปกติของยีนตัวนี้มันจะทำให้เซลล์ตัวนี้เมลาโนไซต์ตัวนี้เนี่ยมีการเจริญผิดปกติด้วย แต่การที่ตอนแรกของเราตัวเล็กใช่ไหมครับแล้วตอนหลังตัวใหญ่ไอ้เซลล์ตัวนี้มันต้องมีการกระจายจากตรงกลางออกมาข้างนอกเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันยิ่งเกิดความผิดปกติเร็วแค่ไหนนะครับยิ่งเร็วแค่ไหน ลักษณะของปานเนี่ยมันก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่และลึกมากขึ้นเท่านั้นครับ อย่างกรณีของน้องเนี่ยมันใหญ่มากนะครับและผมคาดว่ามันน่าจะลึกมากด้วยเช่นกันเพราะว่าจากการที่ดูในคลิปเนี่ยผิวหนังของน้องเขามีความขรุขระนะครับดูลักษณะมันแตกต่างจากผิวธรรมดาอย่างชัดเจนมันค่อนข้างที่จะมีอะไรสักอย่างลึกลงไปในนั้นนะครับดังนั้นกรณีของน้องเนี่ยน่าจะมีการผิดปกติตั้งแต่ในครรภ์แบบระยะแรกๆอาจจะแบบตั้งแต่อายุครรภ์5สัปดาห์เลยด้วยซ้ำไปนะครับพอ5สัปดาห์เสร็จปุ๊บเป็นไง มันเริ่มมีการเจริญผิดปกติพวกนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอมันเจริญผิดปกติเนื่องจากสมมติด้านนี้เป็นด้านนอกตรงนี้เป็นตรงกลางด้านในนะครับเซลล์มันอยู่ตรงนี้เซลล์มันจะต้องวิ่งไปที่ผิวหนังของเราใช่ไหมครับถ้าสมมติเซลล์มันผิดปกติตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยนะครับในทางที่มันวิ่งตั้งแต่ตรงนี้จนถึงผิวหนังของเราเนี่ยจะมีเซลล์ที่ผิดปกติทั้งหมดซึ่งทั้งอันเนี่ยมันก็จะสีดำหมดเลยนะครับสีดำมีการเซลล์พวกนี้ไปแทรกตามที่ต่างๆเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเกิดว่ามันความผิดปกติเนี่ยเกิดยิ่ง ช้าขึ้นเรื่อยๆเช่นตรงนี้มันยังไม่เกิดตรงนี้ก็ยังไม่เกิดตรงนี้ก็ยังไม่เกิดมาถึงตรงนี้ปุ๊บโอเคเกิดปัญหาขึ้นมาเป็นไงครับความดำของเขาก็จะอยู่แค่เท่านี้เท่านั้นเองไม่ได้ลงลึกถึงข้างล่างนะครับแล้ว เป็นไงพอมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บขนาดปานมันก็ไม่ค่อยใหญ่ขนาดไฝก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมปานของน้องมันถึงใหญ่นักหนาแล้ว มันดูลึกกว่าปกตินะครับ แต่ทีนี้ มันก็ไม่ใช่แค่ปานตรงนั้นที่มันดูใหญ่อย่างเดียวนะคือไอ้เซลล์ตัวนี้เนี่ย เซลล์ไฝเนี่ยมันไปแทรกตาม ส่วนต่างๆของชั้นผิวหนังทั้งหมดนะครับทั้งต่อมเหงื่อทั้งเส้นเลือดทั้งระบบน้ำเหลืองหรือว่าเส้นประสาทบริเวณนั้นนะครับมันจึงทำให้อวัยวะเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ผิวหนังนะครับเจริญผิดปกติมาหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นข้อแรกนะครับก็คือ เซลล์ต่อมเหงื่อตรงนี้มันอาจจะเสียไปทำให้น้องเนี่ยไม่มีต่อมเหงื่อในบริเวณนั้นทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าเราไม่มีต่อมเหงื่อ อุณหภูมิตรงบริเวณนั้นจะสูงขึ้นครับนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทำไม น้องเขาถึงมีอุณหภูมิร้อนขึ้นตรงบริเวณที่มันมีปาน นะครับ ต่อมาแล้วทำไมมันคันล่ะ คันเนี่ย มันยังมีหลากหลายทฤษฎีซึ่งเขาถกเถียงกันอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ส่วนหนึ่งซึ่งผมไปเจอมาเนี่ยคือการที่เซลล์ไฝตัวนี้มันแทรกตามที่ต่างๆมากมายนะครับมันทำให้เกิดการอักเสบได้ค่อนข้างง่ายไอการอักเสบตัวเนี้ยมันทำให้น้องเขาคันได้เหมือนกันนะครับ มันทำให้คันได้แล้วมันเมื่อกี้บอกว่าเซลล์ไฝเนี่ยมันไปอยู่ตรงพวกเส้นประสาทพวกนั้นด้วยก็อาจจะมีการกระตุ้นเส้นประสาททำให้มันยิ่งคัน อีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้มันคันก็คือ ตัวผิวเนี่ยมันขรุขระถูกไหมครับ มันขรุขระมันไม่ใช่ผิวเรียบๆธรรมดาการที่มันขรุขระแล้วไปครูดกับพวกเสื้อผ้าที่อาจจะมีการระคายเคืองมากหน่อยถูไปถูมามันก็จะยิ่งคันกว่าปกติได้ ผิวหนังนี้ระบายความร้อนได้ยากขึ้นนะครับคนเราเนี่ยเวลามีความร้อนมากๆเนี่ยการอักเสบมันชอบมากเลยมันจะยิ่งอักเสบใหญ่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูตามข่าวเวลาที่น้องเขาไปถึงที่แถลงข่าวเนี่ยมันอากาศเย็นเขาเปิดแอร์น้องเขาก็จะไม่คันแต่ถ้ามันอยู่ในที่ร้อนๆเนี่ยน้องเขาจะคันมากกว่าปกตินะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมน้องเขาถึงคันได้แล้วก็ทำไมอุณหภูมิตรงบริเวณนั้นมันถึงร้อนได้นะครับ ต่อมา เฮ้ยมันเจอบ่อยแค่ไหน ต้องบอกว่าอุบัติการในการเจอโรคนี้น้อยน้อยสุดๆเลยโดยคนปกติเนี่ยจะมีปานแต่กำเนิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1% นะครับ 1% เราจะเรียกว่า congenital melanocytic nevus นะครับ 1% เองนะนี่คือคนที่มีปานแต่ปานมันจะไม่ใหญ่นะครับถ้าปานมันใหญ่เกิน20เซนนะครับ คือ20เซนในกรณีที่เราประเมินประมาณการว่าถ้าน้องเขาโตขึ้นปานมันจะใหญ่ขึ้นถ้าเราประมาณว่าถ้าสมมติโตเป็นผู้ใหญ่แล้วปานเนี่ยน่าจะมีขนาดใหญ่กว่า20เซนเราจะเรียกว่า Giant Congenital Melanocytic Nevus นะครับ ทีนี้ถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นแล้วเนี่ย ของน้องเขาไม่ใช่ใหญ่กว่า20เซนธรรมดามันใหญ่ซะจนเหมือนจะครอบน้องเขาได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยถูกไหมครับอันเนี้ยเราจะมีศัพท์ทางการแพทย์หนึ่งเราจะเรียกว่า garment like giant congenital melanocytic nevus garment แปลว่าเสื้อผ้านะครับเหมือนเสื้อผ้าใส่มันใหญ่ขนาดเหมือนเป็นเสื้อคลุมน้องเขาได้เลย โอกาสในการเจอแบบเป็น garment เลยนะคือมันใหญ่ขนาดนั้นเลยอยู่ที่ประมาณ1ต่อ 500,000 คือเด็กเกิดมา 500,000 คนเจอสักคนหนึ่งนะครับ เจอสักคนหนึ่งนะแต่ว่าเจอสักคนหนึ่งมันอาจจะใหญ่ขนาดนี้เลยก็ได้หรือว่าจะเล็กกว่าขนาดนี้ก็ได้นะครับ ในบางคนเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่า มันเกิดจากความผิดปกติของยีนบางตัวจริงแต่มันไม่ได้ส่งผลที่พ่อแม่ต้องเป็นปู่ย่าตายายต้องเป็นแล้วถ่าย เรื่องนี้มาให้ลูกนะครับแต่ว่าบางกรณีก็มีเช่นนั้นเหมือนกันแต่มันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกครอบครัวนะครับอย่างกรณีของน้องเนี่ยพ่อแม่ไม่เป็นปู่ย่าตายายรู้สึกว่าจะไม่ได้มีประวัติว่าเป็นโรคนี้นะครับก็มีของน้องคนเดียวนี่แหละที่เป็นนะฮะดังนั้นมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเราจะเห็นว่าในคลิปข่าวเนี่ยคุณหมอเขาไปจับตรงปานน้องเขาได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะมันจะติดมือมาหรือเปล่าไม่เป็นแบบนั้นนะครับเป็นโรคที่เกิดเฉพาะบุคคลนะครับ ทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วโอเคอาการเป็นยังไงนะ มีอีกอย่างหนึ่งไอ้ปานพวกนี้บางคนจะมีขนขึ้นเยอะนะครับภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า hypertrichosis นะครับมีขนขึ้นตามบริเวณนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วทีนี้เอ๊ะแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างล่ะโอเคข้อแรกเราเห็นแล้วน้องเขาคันนะครับมันไม่สวยมันดูใหญ่แล้วเด็กเขาอาจจะแบบอุ้ยนี่ไปโรงเรียนโดนเพื่อนล้ออะไรหรือเปล่านะครับหรือบางทีมันมี สิ่งบางอย่างที่อันตรายกว่านั้นได้ อะไรที่อันตรายได้บ้าง ข้อแรกเลยนะครับ ปานตรงเนี้ย มันกลายไปเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดหนึ่งได้ เราเรียกว่าเมลาโนมา นะครับเมลาโนมาเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ที่ผลิตเม็ดสีตัวนี้เม็ดเมลานินเนี่ยนะครับแล้วมันอันตรายมากตรงที่ว่า มันแพร่กระจายค่อนข้างเร็วนะครับ เมลาโนมาเนี่ย ในกรณีของโรคที่น้องเป็นนะครับมันจะเกิดในปานก็ได้ หรือเกิดนอกเหนือจากปานก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเราตัดปานออกไปหมดแล้วโอกาสในการเกิดไอ้มะเร็งชนิดนี้มันยังมีอยู่ไหมคำตอบก็คือมี เพราะว่ามันจะมีส่วนหนึ่งเลยแหละที่มันเกิดที่อื่นที่เราไม่สามารถตรวจได้จากผิวหนังภายนอกเพราะว่ามันมีอยู่ในภายในในร่างกายด้วยครับ แล้วเมลาโนมาเนี่ยมันเกิดบ่อยแค่ไหนในโลกนี้นะครับอุบัติการเนี่ยเท่าที่ผมไปค้นมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5-10% ทั้งชีวิตเนี่ยจะมีอยู่ที่ 5-10% นะครับเด็กบางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบเองก็เป็นมะเร็งชนิดนี้แล้วแต่ถ้าน้องเขาอยู่มาจนถึง7ขวบเนี่ยอาจจะโอเค เราแน่นอนว่าถ้ามันเป็นตั้งแต่เด็กนี่คงจะไม่รอดมาถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือยังเจออยู่นะครับ 6-7 ขวบของน้องเขายัง ไม่เจออะไรนะครับ เมลาโนมาเนี่ยบางคนเคยได้ยินเอ๊ะในคนทั่วไปมันก็เป็น เวลาโดนแดดเยอะๆบางคนเป็นนะฮะแต่น้องเขาเนี่ยมันมีไอ้ผืนดำๆที่เป็นในตัว ปานเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยเมลาโนมาในกรณีของน้องเขาแตกต่างจากเมลาโนมาในคนทั่วไปยังไง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า มันมักจะอันตรายกว่า นะครับเหตุผลที่มันอันตรายกว่าในกรณีทั่วไปมันเป็นเพราะแบบนี้ครับข้อแรกการตรวจร่างกายเพื่อหาความผิดปกติ ที่น่าจะเป็นมะเร็งชนิดนี้บนผิวหนังที่มันผิดปกติอยู่แล้วอาจจะทำให้เราพลาดไปก็ได้มองไม่เห็นนะครับคลำไม่เจอหรือบางทีผิวมันขรุขระของมันอยู่แล้วแต่มันไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยนะครับเราก็แยกไม่ได้ว่าใช่มะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะครับ และอย่างที่บอกคือ ของน้องเขาเนี่ย น่าจะมีปานตัวนี้หรือไฝเนี่ยมาตั้งแต่ในครรภ์แล้วดังนั้นแปลว่า ความผิดปกติมันเริ่มในชั้นลึกลงไปในผิวหนัง ดังนั้นถ้าสมมุติว่าในผิวหนังตรงนั้นเนี่ยลึกๆเนี่ยมันมีเซลล์มะเร็งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ กว่าเราจะไปเจอมันก็ช้าแล้วมันอยู่ลึกมันอยู่ใกล้เส้นประสาทอยู่ใกล้เส้นเลือดอยู่ใกล้หลอดน้ำเหลืองมันตรงเข้าหลอดน้ำเหลืองตรงเข้าเส้นเลือดไปเรียบร้อยเลยนะฮะอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เมลาโนมาในกรณีของโรคที่เป็นไฝยักษ์ตั้งแต่กำเนิดเนี่ยอันตรายกว่าเมลาโนมาที่เกิดในคนทั่วๆไปนะครับเพราะมันแพร่กระจายได้เร็วกว่าลึกกว่าตรวจก็ยากกว่าอีกต่างหากนะครับ นี่เป็นกรณีที่ 1 ผลแทรกซ้อนอันที่ 2 ถ้าเราฟังในคลิปเนี่ยจะเจอว่าหมอเขาบอกว่าอาจจะมีผลต่อระบบประสาทได้นะครับ อันนี้ สุดยอดเลยนะครับคือ มันมีทั้งผลที่เกี่ยวข้องกับตัวเซลล์ผิดปกตินี้โดยตรงกับผลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเซลล์ผิดปกตินี้นะครับ ผลที่เกี่ยวข้องกับเซลล์เมลาโนไซต์เนี่ยผิดปกติ เราจะเรียกว่า neurocutaneous melanosis นะครับซึ่งมันกลายไปเป็นมะเร็งได้เหมือนกัน นะฮะมันอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับตัวเยื่อหุ้มสมองบริเวณที่เยื่อหุ้มของสมอง หรือตัวที่หุ้มไขสันหลังก็ได้นะครับ ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อนสมองกับไขสันหลัง มันเป็นระบบประสาทส่วนกลางที่ต่อเนื่องกันนะครับ เยื่อหุ้มสมองมันก็ขยายไปหุ้มไขสันหลังได้เช่นกันนะครับ และไอ้เซลล์ตรงนี้มันก็ไปอยู่ตรงนั้นได้เช่นกันนะครับ เยื่อหุ้มสมองส่วนนี้เราจะเรียกว่า leptomeninges นะครับ คือถ้าใครเรียนทางการแพทย์มาคงรู้จักตัวนี้นะ แล้ว ถ้ามันเกิดภาวะนี้ขึ้นมาในระบบประสาทแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้มีการอุดกั้น การเดินของน้ำที่หล่อเลี้ยงสมองแล้วก็ไขสันหลังทำให้เกิดภาวะน้ำคั่งนะครับ ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะสูงนะครับ แล้วมันไปกดตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีการผิดปกติของเส้นประสาทในสมองได้ บางคนเป็นนานๆก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะทางจิตใจก็ได้ หรือการเคลื่อนไหวที่มันผิดปกติไปดังนั้นตรงนี้ก็ต้องตรวจนะครับ วิธีในการตรวจให้ดีที่สุดก็คือการทำ MRI สมองนะ MRI สมองเนี่ยคือดีที่สุดในการตรวจนะครับ มันจะดีกว่า CT สแกนสมองในกรณีของน้องเขานะครับ เหตุผลที่เป็นเช่นนั้น เพราะอะไรรู้ไหม สำหรับแพทย์นะครับ คือ MRI เนี่ยมันสามารถที่จะแยกสัญญาณของเมลานินได้ดีกว่า CT สแกน แล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำ MRI เร็วเท่าไหร่ คือแบบเกิดมาปุ๊บก็ทำปั๊บเลยเนี่ย โอกาสที่เราจะรู้ว่ามันอยู่ตรงระบบประสาทมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันดีกว่าการที่มาทำตอนสายไปแล้วนะครับ อย่างกรณีของน้องเนี่ยคือเรียกว่าค่อนข้างสายหน่อย แต่ว่าก็ยังถือว่ามีประโยชน์ในการไปตรวจอยู่ดีนะครับ อันนี้คือกรณีที่โรคนี้เกี่ยวข้องกับระบบประสาท แต่มันก็มีอาการทางระบบประสาทที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรคนี้ เพียงแต่มันมาด้วยกันเท่านั้นเองนะครับ ก็อันเนี้ยมันมีหลากหลายเลยบางทีเราไปเจอซิสอยู่ใน โพรงของสมองนะครับ อาจจะมีความผิดปกติบางอย่าง เราจะเรียกว่า Dandy Walker Syndrome ถ้าใครเคยเรียนภาควิชาเด็กมาเนี่ยอาจจะทราบเรื่องพวกนี้ว่ามีซิสไปโตอยู่ตรงโพรงของสมองอย่างนี้เป็นไปได้นะครับ มีอันนึงเรียกว่า Arnold-Chiari malformation type ที่ 1 ก็คือมีตรงสมองน้อยตรงเขาเรียกว่าบริเวณใกล้ๆก้านสมองเนี่ยมันยื่นออกมานะครับ ถ้ายื่นมากๆก็มีปัญหาบางคนก็มีอาการปวดหัว มีอาการ กล้ามเนื้อทำงานผิดปกติ ชักเกร็ง หรือบางกรณีเนี่ยคือมันเดินแล้วมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ พวกนี้ก็เป็นอาการทางระบบประสาท แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ อาจจะมีซิสตรงบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ตรงโพรงสมองก็ได้นะครับเราก็จะเจอพวกนี้ร่วมด้วย ซึ่งการตรวจ MRI ของสมองนั้นก็จะสามารถบอกภาวะเหล่านี้ได้เช่นกันทั้งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวโรคโดยตรง และสิ่งที่มันมาพร้อมกับโรคนะครับนี่อันที่ 2 ที่เจอ อันที่3ครับ คือไอ้โรคนี้มันสามารถไปเป็นในทางเดินอาหารของเราได้นะ มันเจอในทางเดินอาหารได้แล้วก็เจอในบริเวณอื่นได้ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการตรวจให้ละเอียดมากมายนะครับนี่คือผลที่มันอาจจะเป็นไปได้ ทีนี้แล้วการรักษาเราทำยังไงนะครับ ดีที่สุดเนี่ย มันต้องมีการประชุมแพทย์ทั้งหมดเลยแน่ๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูลักษณะของปานที่มันใหญ่ขนาดนี้คือการจะไปตัดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแล้วมันตัดรวดเดียวหมดก็ไม่ได้มันจะต้องน่าจะต้องตัดหลายๆทีแล้วการตัดเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายคือการตัดเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเอาเนื้อที่ไหนมาแปะให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะต้องมีเทคนิคของศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยที่เขาจะต้องทำเช่นการใช้ อันนึงเราเรียกว่า tissue expander นะครับคือเหมือนกับว่าถ้าเราอย่าง tissue expander เราใช้ในการผ่าตัดเต้านมค่อนข้างจะบ่อยใช่ไหมฮะคือมันเหมือนเป็นซิลิโคนที่เราใส่เข้าไปตรงใต้ผิวหนังแล้วก็เรามีการปั๊มเอาน้ำเข้าไปในนั้นหรือว่าใช้คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในนั้นเพื่อให้มันขยายขนาดขึ้นทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยมันขยายขนาดขึ้นแล้วพอผ่านไประยะเวลาประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยผิวหนังที่เราใส่ไอตัว tissue expander เพื่อที่จะขยายมันเนี่ยมันจะเยอะขึ้น ทำให้เรามีผิวหนังเยอะขึ้นในการที่จะเอาไปแปะบริเวณที่เราตัดทิ้งไปนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการแบ่งขั้นตอนอะไรมหาศาลนะครับคือถ้าตัดออกไปได้มันดีแหละแต่มันจะตัดได้หมดหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงเพราะว่าถ้ามันลึกมากควานลงไปลึกๆอันนี้ก็ไม่ได้อันตรายอยู่ดีนะครับถูกไหมถ้ามันลึกลงไปถึงตรงกระดูกเลยตัดกระดูกตัดไม่ได้นะครับ มันก็ตัดได้แต่ผิวๆอย่างเดียวนะฮะ การตัดมันออกหมดก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เป็นมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาเพราะมันเกิดที่อื่นได้ นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปตอนต้นมันเกิดที่อื่นได้นะฮะ ทีนี้ถ้าตัดไม่ได้ล่ะ มันก็จะมีการใช้พวกเลเซอร์ต่างๆนะครับเช่น Q switch หรืออะไรพวกนี้นะครับทำให้มันจางลงแต่มันแค่จางลงครับมันไม่ได้ทำให้โรคมันหายไปไหน อาจจะช่วยในด้านของความสวยงามเท่านั้นแต่ไม่ได้ช่วยเรื่องทำให้โรคมันหายไปไหนนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วมันมียาอะไรไม่ทำให้มันหายไปนะครับมีเคมีบำบัดมียามุ่งเป้าอะไรไหมก็ต้องบอกว่าปัจจุบันยังไม่มีนะครับรังสีรักษาให้มันหายไปได้ไหมมันก็ยังไม่มีที่ทำให้มันหายไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นรายๆไปว่า ผ่าตัดได้ไหมนะครับถ้าผ่าตัดแล้วเนี่ยมันจะสามารถเย็บซ่อมยังไงเอาหนังตรงไหนมาต่ออะไรเงี้ยคงต้องเป็นหน้าที่ของคุณหมอทางด้านของศัลยกรรมพลาสติกศัลยกรรมตกแต่งนะครับที่เขาจะต้องไปดูนะครับประเมินได้ว่ามันลึกแค่ไหนเอาหนังตรงไหนมาแปะผ่ากี่ครั้งทำยังไงบ้างต้องเอาเนื้อเยื่อมาเพิ่มหรือเปล่าทำ tissue expander อะไรพวกนี้ไหมนะครับก็คงจะต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องของการคัน เนี้ยอาจจะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าร้อนมันก็คันนะครับพวกเนี้ยนะดังนั้นถ้าน้องเขาอยู่ในที่เย็นๆอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเมืองไทยมันก็หาที่เย็นๆลำบากเหมือนกันดังนั้นก็ต้องช่วยเหลือเรื่องนี้ทีนี้บางทีมันการอักเสบเนี่ยมันเป็นเยอะแล้วทำให้น้องคันนะครับการใช้ยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนเนี่ยบางทีก็พบว่าสามารถช่วยได้นะฮะถ้ามันไม่หายบางทีมันต้องใช้ยาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทที่มันถ้าระบบประสาทเนี่ยเส้นประสาทพวกนี้มันโดนกระตุ้นบ่อยๆเนี่ยจากการอักเสบนะครับมันก็ทำให้มีการคันดังนั้นเราอาจจะต้องกินยาที่มัน ไปเกี่ยวข้องกับระบบประสาทซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องดูเป็นรายๆไปเพราะโดยทั่วไปเรามักจะไม่ให้เด็กกินนะครับมักจะไม่ให้เด็กกิน ต่อมาถ้าไอ้เรื่องนี้ของผิวหนังแล้วถ้าเป็นเรื่องของสมองล่ะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้ามันมีความดันในโพรงกะโหลกศีรษะสูงขึ้นจากพวกนี้อันนี้อาจจะต้องดูเลยว่าการฉายรังสีช่วยไหมการผ่าตัดช่วยไหมนะครับหรือบางคนมีการชักขึ้นมาด้วยจากการที่มันไปกดโดนบริเวณต่างๆของสมองตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้ยากลุ่มกันชักร่วมด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าการรักษาในโรคนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็จะต้องดูเป็นรายๆไปแต่ละรายเนี่ยก็รักษาไม่เหมือนกันเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่ามีอาการมากน้อยแค่ไหนตัวโรคมันอยู่บริเวณไหนบ้างนะครับก็ต้องดูต่อไปแล้วที่สำคัญคือ งานวิจัยของโรคนี้มันมีน้อยนะครับสาเหตุที่มันมีน้อยเพราะว่าก็เคสมันน้อยครับนะอย่างที่เมื่อกี้บอกคือ ปานปกติไฝเราปกติเนี่ยที่เป็นมาตั้งแต่เกิดนะมันเจอประมาณสัก 1% หรือ1ใน100นะครับแต่ถ้าเป็นปาน ที่มัน ใหญ่นะครับคือกะว่าโตขึ้นมาแล้วใหญ่เกิน20เซนที่เราเรียกว่า Giant Congenital Melanocytic Nevus เนี่ยเจอประมาณสัก1ใน 20,000 แต่ถ้ามันใหญ่ขนาดรอบตัวอย่างเงี้ยที่เราเรียกว่า garment like นะครับ Giant Congenital Melanocytic Nevus เนี่ยมันเจอ1ใน 500,000 นะแล้วคุณคิดดูมันจะมีเคส1ใน 500,000 มารวมตัวกันเยอะๆจนกระทั่งเขาสามารถทำงานวิจัยได้เหรอนะครับ มันก็แทบหาไม่ได้จริงไหมครับดังนั้น มันก็เลยไม่มีการที่วิเคราะห์ว่าเฮ้ยแล้ววิธีไหนในการรักษาเนี่ยมันดีที่สุดกันแน่ดังนั้นก็ต้องอาศัยสหสาขาวิชาชีพหลายๆคนมาช่วยกันประเมินว่าจะต้องทำยังไงนะครับ โอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำเหนือด้วยนะครับแล้วก็ตานะครับกับทุกๆคนที่ให้กำลังใจน้องเขานะครับแล้วอย่างหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าประทับใจมากนะก็คือทางต้นสังกัดทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรับดูแลเคสน้องเขาโดยที่ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับใช้สิทธิ์30 บาทนะแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นที่สำคัญผมว่าเจ๋งมากก็คือมีการดูแลเรื่องของการศึกษาน้องเขานะฮะ ขณะที่รับการรักษาอยู่ก็มีการให้การศึกษาน้องเขาในตอนนั้นนะน้องเขาอายุประมาณ6ขวบ7ขวบมั้งเท่าที่ดูนะครับแล้วก็อยู่อนุบาล3เองนะครับก็แน่นอนว่าการศึกษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลานี้นะครับก็ยินดีใจนะครับที่มีการให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษากับน้องนะฮะนอกเหนือจากนี้ยังมีมูลนิธิโรนัลด์แมคโดนัลด์นะครับช่วยเหลือเรื่องของที่พักเวลาที่น้องเขามีคุณตามีญาติอะไรมาเยี่ยมนะครับก็สามารถพักตรงนั้นได้อันนี้ผมก็ว่าดีตรงที่ว่าดูแลได้ครบวงเลยนะครับคนไทยนี่มันเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่า เวลามีเคสอะไรที่มันยากๆประหลาดๆแบบนี้ถ้ามาถึงโซเชียลเมื่อไหร่เนี่ย ทุกหน่วยงานจะรุมกันเข้ามาช่วยเลยนะครับมันจะค่อนข้างแตกต่างจากอเมริกาที่ผมอยู่ซึ่งแบบบางทีมันก็ไม่มีอะไรขนาดนี้นะมันยังไม่มีพลังโซเชียลมาเห็นปุ๊บเอ้ยเคสนี้อะไรแล้วถล่มกันช่วยนะครับก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะนี่ถือเป็นน้ำใจที่ดีของคนไทยเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ขอวิเคราะห์เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างเดิมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ของ งานเขียนที่ผมเขียนว่ามันเขียนได้ดีมากเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับโรคนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลองไปอ่านกันดูแล้วกันนะครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ